วันนี้เราจะมาได้ความรู้ตรงนี้กันเพราะนอกจากพวกโยมมีความรู้ทางโลกในการแสวงหาทรัพย์ได้มาซึ่งทรัพย์เนี่ยพระองค์จัดว่ายังตาบอดหนึ่งข้างนะโยมหาพวกทรัพย์ได้เนี่ยตาดีข้างเดียวแต่ถ้าโยมได้ทรัพย์ทางธรรมเนี่ยโยมตาดีสองข้างหรือเป็นผู้มีตาสมบูรณ์การที่เราจะพ้นจาก อบายอย่างถาวรนะการพ้นแบบชั่วคราวเนี่ยคือยมทำสมาธิได้สมาธิยมจะพ้นแต่ชั่วคราวแต่ถ้าถาวรเนี่ยคือยมต้องเป็นโสดาบันให้ได้อริยะบุคคลข้างต้นเตีย้ยๆเลยเตี้ยที่สุดอริยบุคคลมีสี่โสดาบันสกทาคามีอนาคามี อรหันอีกนัยยะหนึ่งมั่นคงในพระพุทธธรรมพระสงค์อย่างไม่หวั่นไหวและมีสินห้าเรามีสินห้าบริบูรณ์บวกกับความมั่นคงในพระรัตนตรายอย่างไม่หวั่นไหวยงเป็นโสดาบันพ้นอบายทุกติวิิบาติแบบถาวร